ครับ เสร็จจากการ ช้อปปิ้งที่ถนนโบราณเหอฝังเจียแล้วนะครับ ก็ ช่วงบ่ายนะครับ เดี๋ยวเราก็เดินทางไปที่โจจวง นะครับ โจจวงเนี่ยอยู่ห่างจากเมืองหังโจว ผมไม่รู้ประมาณเท่าไหร่นะแต่นั่งรถเกือบ2 ชั่วโมงนะครับ เราไปที่โจจวงนะครับ จากหังโจวไปโจจวงเนี่ย นั่งรถประมาณเกือบ2 ชั่วโมง ชั่วโมงกว่าๆเกือบ2 ชั่วโมงเลยนะครับ หลับได้ตื่นหนึ่งเลยนะครับ
ที่นี่ที่ไหนครับเนี่ย
ที่นี่ที่ไหนครับ เรามาเดินกันที่ไหนครับคุณเอกชัยเนี่ย
หมู่บ้านอะไรนะ หมู่บ้าน
โจจวง นะครับ วันนี้ก็ SB Furniture ชลบุรีนะครับ พามากับ homelandchonburi.com พามาที่หมู่บ้านโจจวง นะครับ ก็นำภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปล่องเรือกันนะครับ
ที่ได้ประกาศเป็นมรดกโลกนะเวลาเข้ามานี่นะเราจะเห็นคือแบบ เดิมๆเป็นตึกที่อนุรักษ์เป็นระดับชาติที่นี่นะคือหน้าตาเป็นไงนะครับ
นะครับ นี่ก็คือโจจวงนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปล่องเรือนะครับ
อยู่เบื้องหลัง
นะครับ ก็ตู่มะนาวตัดเอกชัย SB Venture ชลบุรีครอบครัว homelandchonburi และ SB Venture ชลบุรีก็ มาล่องเรือที่โจจวงนะครับ เมืองโบราณของ
โจจวง
นะครับ โจจวงครับ วันนี้มันก็มืดเป็นนิดนึง500 บาท นะครับ เป็นเงินเป็นทองไปหมดเลยนะครับ
รายได้เข้ารัฐบาลค่ะ
สภาพเนี่ย
พอละอ่ะเนาะ
นี่ลอง
ลำก็ให้ก็ได้เขาทำมาหากินเนาะ
เท่าไหร่30เหรอ
ทิปหรือเท่าไหร่
How much อันนี้เท่าไหร่เดี๋ยวเรามีเศษ
กี่หยวน
ถ้าให้ทิปนะครับแต่จะให้ร้องเพลงฮะ
30 30 30 หยวน
30หยวนโอเคให้เด้อเอก
โอเคโอเค
ไม่โอเค
โอเค
30หยวน
ต้องลำด้วยป่ะพี่ตู่
ลำ คือเห็นแต่ขาไม่เห็นคอ โอ้โห นะครับ ถ้าไม่ให้ทิปเสียงไม่ขนาดนี้ฮะ
โอ้
แหละมันจะแขวงนะอีหนู หนูไม่ต้องแขวงมากอะลูก
คอดีเรือจะต้องแกว่ง
ไม่ต้องแปลง
แล้วมันจะแขวงนะฮะ นะครับนี่ครับบรรยากาศของโจจวงนะครับโอ้โหก็ตั้งขาตั้งถ่ายกันเลยนะครับเป็นเมืองมรดกโลกที่ โอ้โหยอมรับครับ เนี่ยครับได้ภาพสวยๆต้องตั้งขาตั้งกล้อง
เก่าแก่ เก่าแก่จริง
นะครับ
เอ้ยเก่งมาก ใช่
ครับเมืองโจจวงเนี่ยเป็นหมู่บ้านกลางน้ำนะครับ เขาบอกว่าเป็นยอดหมู่บ้านกลางน้ำแห่งเจียงหนานนะครับ เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับตั้งอยู่ทางตอนใต้ของมณฑลเจียงซู นะครับ ก็ ถ้านับว่าห่างจากซูโจวไกลไหมก็ประมาณ30 กิโล นะครับเดี๋ยวเราเสร็จจากโจจวงเนี่ย ต้องตีรถไปที่เมืองซูโจวนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องเที่ยวที่เมืองซูโจวก็ห่างจากนี่ประมาณ30 โลนะครับ
坐好，然后放一下啊，把船放一下啊。
ๆฟังไม่ออกอ่ะ
นะครับ เขาตั้งใจมาดูของเก่าจริงๆนะครับไม่ใช่ว่าสร้างขึ้นมาเลียนแบบของเก่าอย่างเงี้ยเขาไม่เที่ยวกันหรอกครับ คือเขาเที่ยวเนี่ยขอให้บรรยากาศเป็นของเก่าจริงๆนะครับบ้านเรือนเขาเนี่ยร่วมเกือบพันปีเลยนะครับ ก็เสน่ห์ของมันอยู่ตรงนั้นนะครับ ค่าเข้าหมู่บ้านโจจวงเนี่ย ค่าเข้าหมู่บ้านเขาเนี่ยคนละ100 หยวนเลยนะครับคือจะเดินเข้าหมู่บ้านเขาเนี่ยเสียคน100 หยวนหรือ500 บาทไทยเลย นะครับค่าเข้านะครับคิดดูดิบัตรผ่านประตูเข้าไปดูแค่หมู่บ้านเขาเนี่ยเสีย100 หยวนนะ500 บาท แล้ววันวันหนึ่งนักท่องเที่ยวเป็นพันคนนะ เขาบอกว่าในหนึ่งวันเนี่ยโอ้โหนักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับ นะครับ แนะนำให้มาเที่ยวเมืองโจจวงเนี่ย ให้มาช่วงเย็น เย็นและใกล้ๆมืดเราจะได้ภาพช่วงตอนเย็นด้วย แล้วภาพกลางคืนด้วย ถ้าได้ล่องเรือน่าจะล่องในเวลากลางคืน หัวค่ำ ประมาณเท่ามืดแล้วใกล้ๆมืดอากาศมันเย็นสบายนะครับ แล้วก็แสงไฟสองข้างทางเนี่ย มันเหมือนเราย้อนไปในอดีตเป็นพันปีเลยนะครับ บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวชมดูเลยนะครับเนี่ยสองข้างทาง นะครับ มันบรรยากาศเนี่ยสุดยอดนะฮะ ครับเมืองโจจวงเนี่ยเป็นมรดกโลกนะครับ เขาถือว่าเป็นเมืองที่คงไว้ในอดีตนะครับ ไม่ได้ว่าสร้างขึ้นมาใหม่ เลียนแบบของเดิมไม่ใช่นะฮะ บ้านเรือนเขาก็ยังเห็นว่าสภาพโบราณโบราณชัดเจนเลย นะครับ วิถีชีวิตความเป็นอยู่นั้นอยู่แบบเรียบง่ายนะครับ เมืองเขามีเสน่ห์นะครับ เมืองโจจวงนะครับ ตอนนี้มันเป็นเมืองที่ โหนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะมากนะครับ เพราะว่ารายได้ต่อปีเขานี่เยอะเลยนะครับ น่าจะมีหิ่งห้อย นะครับ ก็เหมือนตลาดน้ำบ้านเรานะครับ ถ้าจะดูหิ่งห้อยยังไม่เจอเลย นะครับ อันนี้ก็คือเมือง โจจวง นะครับ บรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ ของเมือง โจจวงนะครับ ถ้าเทียบกับอัมพวาก็ ของเขาเก่ากว่านะครับ